ครับผมก็พามาชม ธรรมชาติกันต่อนะครับ ที่วนอุทยาน แห่งชาตินะครับผาหลวงนะ ต้นที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือพุดผา นะครับ นี่กำลังจะเป็นดอก กำลังจะเริ่มมีดอก แต่ตอนนี้ยังไม่มีดอกนะครับ นี่เราก็จะเห็นพืช สมุนไพรหลากหลายชนิดนะฮะมาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ นี่ปลาไหลเผือก เรียกปลาไหลเผือก นี่นะครับอันนี้เป็น สายพันธุ์นี้ปกติเราจะเห็นอยู่ในพื้นอยู่พื้นราบ แต่วันนี้เห็นอยู่บนภูด้วยนะครับ บนนี้เป็นลานหินสวยงาม ต้นเดือยไก่ด้วยนะครับ นี่ฮะลีลาอ่อนช้อยของพุดผา ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่าย้อนแสงนะครับ นี่ต้นพุดผานะครับ อันนี้จะมีปลาไหลเผือก สายพันธุ์หนึ่งนะ พันธุ์นี้จะเป็นใบเล็ก ปลาไหลเผือกน้อยใบเล็กนะครับ นี่กำลังออกดอก แต่ดอกทางโซนข้างล่างนี่จะสวยกว่านะครับ เป็นทุ่งดอกหญ้าสวยงามครับ บรรยากาศเช้าๆนะฮะแดดไม่ร้อนมาก นี่ครับทางนี้จะเป็นทุ่งปลาไหลเผือกทั้งหมดเลยนะครับ นี่ฮะ ปลาไหลเผือกเล็กนะครับ แต่ หัวเขาใหญ่มากนะครับ ลึก บรรยากาศณลาน ลักเขานะฮะ ที่ อุทยาน ผาหลวงนะครับหรือน้ำตกผาหลวง อยู่ที่อำเภอศรีเมืองใหม่ นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ พลานหินนะครับ นี่ดูใบเหมือน NR นะฮะ แต่ยังไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เดินไก่กอดเข่า บรรยากาศสวยงามนี่ก็ปลาใหลเผือก นี่เป็นประธานใบใหญ่นะครับ สวยงามครับ สำหรับท่านที่ต้องการมาเสพธรรมชาติ รับชมธรรมชาติ ครับผม จบทริปด้วย ความสวยงามครับ